ตัวแปะยี่แปะ อาเจ็ดอาแปด เทพยมบาล เทพทั้งสองเป็นเทพเจ้าแห่งนรกภูมิ มีหน้าที่นำดวงวิญญาณไปพิพากษา ชาวจีน ไต้หวัน มาเลเซีย สิงคโปร์ เชื่อกันว่าท่านเป็นเทพเจ้าแห่งลาภลอย หวย การพนัน คาสิโน ท่านจะนำโชคลาภให้แด่ผู้บูชา นิยมไหว้ด้วยเหล้า มีตำนานเล่าว่ามีพี่น้องคู่หนึ่ง คนพี่ชื่อว่าเชียปี่อ้าน คนน้องชื่อว่าฝานอู่จิ้ว ทั้งคู่เป็นพี่น้องที่รักใคร่กันดีมาก และทั้งคู่ก็เป็นคนดีระดับสุดด้วย แต่ขี้เกียจไปหน่อยไม่ยอมทำงานทำการ จนถูกพ่อแม่ไล่ออกจากบ้าน แต่ถึงอย่างนั้นทั้งคู่ก็เป็นพี่น้องที่ดี มีอะไรจะแบ่งกันเสมอ คอยอยู่ข้างกันตลอด พี่ช่วยน้องน้องช่วยพี่ ทั้งคู่จึงเดินทางไปเรื่อยๆ เพื่อหางานทำ และตระหนักได้ว่า ทั้งคู่นั้นมีร่างกายที่แข็งแรง ไม่ได้พิกลพิการอะไร จะปล่อยให้ตัวเองดูไร้ค่าไม่ได้ ทั้งสองคนจึงตัดสินใจไปสมัครเป็นผู้คุมเรือนจำแห่งหนึ่ง วันหนึ่งหัวหน้าผู้คุมสั่งให้คุมนักโทษไปประหารในเมืองหนึ่ง มีนักโทษบอกกับสองพี่น้องว่า ข้าขอกลับไปสั่งเสียครอบครัวสักหน่อยจะได้หรือไม่ขอรับ ได้โปรดปล่อยข้าไปเถิด ข้าสัญญาว่าจะไม่หนีไปไหน จะรีบกลับมาหลังจากสั่งเสียเสร็จ นักโทษนั้นร้องไห้ฟูมฟาย ขอร้องพี่น้องทั้งสองคน ทั้งคู่จึงเริ่มปรึกษากันว่าจะปล่อยนักโทษไปดีไหม แต่เชียปี่อ้านผู้พี่คัดค้านอย่างถึงที่สุด ส่วนคนน้องฝานอูจิ้วเขาเริ่มสงสารนักโทษและบอกกับผู้พี่ว่า เขาสัญญาแล้วว่าจะกลับมา เขาก็ต้องกลับมาแน่ๆ ถ้าหากเขาไม่กลับมาข้าจะรับผิดชอบทุกอย่างเอง เชียปีอ้านผู้พี่จึงเงียบกริบไม่ได้ว่าอะไร คนน้องจึงปล่อยตัวนักโทษไป แต่ทว่าสัจจะไม่มีในหมู่โจร ทั้งคู่นั่งรอจนเวลาล่วงเลยไปจนค่ำมืด เขาก็ไม่กลับมา ทั้งคู่จึงต้องถูกจับและรับโทษแทน และในคืนนั้นเองผู้เป็นพี่ก็ได้พูดขึ้นว่า ข้าสมควรแก่การถูกลงโทษ หากข้าตายไป ข้าจะขจัดนิสัยที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีในตัวข้าออกไป และข้าจะคอยหาทางคอยสั่งสอนผู้คนให้เป็นคนดีให้จงได้ พูดจบเขาก็นำเชือกมาผูกคอตายในคุกทันที ฝ่ายน้องรู้สึกเสียใจที่พี่ฆ่าตัวตายเพราะความผิดของตัวเองล้วนๆ จึงพูดขึ้นมาว่า ความผิดนี้ข้าเป็นคนก่อแท้ๆ ทำไมต้องให้พี่ข้ามารับด้วย ข้ารู้สึกผิดยิ่งนัก พูดจบเขาก็เอาหัวโขกกำแพงห้องขังจนตาย วิญญาณของทั้งคู่ลอยไปลอยมาไม่มีที่ไป นรกก็ไม่ได้ลง สวรรค์ก็ไม่ได้ขึ้น แถมไม่มีใครเซ่นไหว้อีก และเวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปถึง7 วัน จนกระทั่งเงียมหล่ออ๋อง หรือพญายมราช ผู้เป็นใหญ่เหนือยมบาลและชาวนรกมาเห็น จึงเรียกทั้งคู่มาพบ และทรงเห็นว่าทั้งคู่เคยทำงานเป็นผู้คุมนักโทษ แถมตั้งใจจะสอนคนอื่นให้เป็นคนดี หลังจากที่ตายไปแล้วอีก เงียมหล่ออ๋องยกย่องในคุณความดีของทั้งสองพี่น้อง จะปล่อยให้ไปเกิดใหม่ก็คงเสียดายความดีและความซื่อสัตย์ที่มีต่อกัน ไหนจะความรักที่ล้นเปี่ยมระหว่างพี่น้องอีก จึงได้แต่งตั้งให้เป็นยมทูตคอยทำงานช่วยเหลือเจ้าพ่อหลักเมืองและยมบาล ด้วยการนำวิญญาณของคนตายไปรับการพิจารณา โดยยมทูตผู้พี่เป็นยมทูตขาว ชื่อว่าไปอูฉาง เป็นยมทูตใส่ชุดคลุมจีนโบราณสีขาว สวมหมวกทรงสูงสีขาว บนหน้าหมวกจะมีอักษรจีนสลักไว้ที่แปลว่า พบข้าแล้วเจ้าจะโชคดี ใบหน้าและผิวกายมีสีขาวซีด ลิ้นแลบออกมาจากปากจนถึงคอ ดวงตาแสดงถึงความดุดัน ร่างกายดูสูง ในมือจะถือกระบองไว้เป็นอาวุธ ส่วนผู้น้องคือยมทูตดำมีชื่อว่าเหยอูฉาง เป็นยมทูตสวมชุดคลุมจีนโบราณเช่นกันแต่เป็นสีดำ สวมหมวกทรงสั้นสีดำ ใบหน้าและผิวกายสีดำสนิท ร่างกายดูกำยำ ในมือจะถือโซ่ตรวนและค้อน ที่เอวจะเหน็บลูกคิดไว้ เพื่อใช้สำหรับคำนวณบาปบุญของเหล่าดวงวิญญาณ บนหมวกของยมทูตดำจะมีอักษรจีนที่แปลว่า ใครพบเจอข้าผู้นั้นความตายมาเยือน อีกชื่อหนึ่งของพวกท่านคืออาเจ็ดและอาแปด หลายคนก็เรียกแกว่า ลุงเจ็ดหรือชิกเอี๊ยะ กับลุงแปดหรือโป๊ยเอี๊ยะได้ด้วยนะครับ ที่มาของชื่อนี้ก็ต้องเล่าลงไปถึงหน่วยไล่ล่าในนรก ในหน่วยนี้จะมีเจ้าหน้าที่ไล่ล่าดวงวิญญาณ และลงโทษผู้ที่ขัดขืน คล้ายๆกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในโลกมนุษย์ของเรา ในหน่วยนี้จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ 8 องค์คือ 1. ยมบาลทอง 2. ยมบาลภูเขา 3. ยมบาลหัววัว 4. ยมบาลหัวม้า 5. ยมบาลเครื่องตวน 6. ยมบาลโซ่ 7. ยมทูตขาว 8. ยมทูตดำ ไม่มั่นใจว่าหน่วยนี้เขาจับคู่ทำงานกันหรือเปล่า เพราะเท่าที่หาข้อมูลได้ จะมีจับคู่ทำงานกันอยู่แค่2คู่ นั่นคือยมบาลหัววัว ยมบาลหัวม้า และยมทูตขาว ยมทูตดำ ถ้าดูจากรายชื่อด้านบนทั้ง 8 องค์ ก็จะเรียงจากลุง1ไปจนถึงลุง8ได้เลยครับ หากท่านชอบทางการเสี่ยงโชคลาภลอย ขอเชิญขอพรเทพเจ้าสายนรก ได้ที่สมาคมพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์จังหวัดเลย ที่นี่มีกิมซินอาเจ็ดอาแปดและเทพเจ้าสายนรกภูมิองค์อื่นๆ วิธีการขอพรให้ถวายของกิน เช่น กาแฟดำ หมูหัน ชาฟัก เหล้าเบียร์ทุกชนิด หรือจะบนบานด้วยการถวายโต๊ะจีน หรือร้องเพลงถวายท่านก็จะชอบมาก การขอพรอาเจ็ดอาแปดหรือเทพเจ้าสายนรกของที่นี่ เมื่อเทพเจ้าสายนรกท่านมารับรู้ ลูกคิดในมือของท่านจะแกว่งได้เอง แสดงว่าท่านลงมารับตามคำขอ เป็นเรื่องที่แปลกมาก ทางช่องนี้ดีดูแล้วรวย ขอเชิญทุกท่านมาพิสูจน์ความเข้มขลังด้วยตัวท่านเอง และพร้อมกันนี้ทางช่องนี้ดีดูแล้วรวยขอเป็นสะพานบุญ เชิญทุกท่านร่วมบุญซื้อที่ดินถวายอาเจ็ดอาแปดเพื่อสร้างวิหารพระกสิติคันและเทพเจ้าสายนรกได้ที่เพจ Facebook สมาคมพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์จังหวัดเลย ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ